มันเริ่มแล้วครับขบวนการน้องหมา บีบีลุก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 บีบีมา คุมลูกให้อยู่แล้ว เร็ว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  มานี่มา คุมลูกไม่อยู่แล้วเร็วเร็วเร็ว ปิ้นตัวไหนอยู่กับปิ้นอะสองตัวมานี่มาพลอยมาวันวันมา โอ้โหแม่โดนลุมแม่โดนลุม คีวินกัดตัว คีวิน เอ๊ะ คุณแม่โดนลุมแล้ว <laughs> มันเริ่มแล้วครับนี่เดี๋ยวให้ดูมัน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  ก็ขาโลนจ้ะ แม่โดนลุม ดูมันมัน มันตัวนี้มันมันตัวนี้ ดู มานี่มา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  มานี่มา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  มานี่เรามานี่มานี่มาบีบีมา บีบี บีมานี่มา เล่นกับลูกซะงั้น หวานหวานจ๋า ไม่ต้องดูดแล้วนมแม่เขานะ เนี่ยมันมัน ดูเขาเดินตูดบิดใช่ คิวีมานี่มา มานี่เร็ว มานี่เร็วมาเร็ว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  คิวีมานี่มาเร็ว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 จุ๊บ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  ไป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  ไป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 นิ่งนิ่งนิ่ง เอาตายแล้วลูกเอาเสร็จแน่ ไปช่วยคุณแม่ดูคุณลูกก่อนบีบี้ออกมาดิบีบี้ออกมานี่มา คิวิน กินข้าวไหมลูวิกกินข้าวปะครับกินข้าวปะครับฮะ มันมันมานี่มามันมัน คุณแม่เริ่มงงสับสนลูกเยอะมันมันมานี่มา มัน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 วิ่งแล้ววิ่งแล้ว เร็วเร็วเร็วกินข้าวแล้วเร็วเร็วเร็ว ปิ้นช่วยพี่ปอจับมันมา ไม่ไหวแล้ว พอแล้ววิ่งเล่นพอแล้วเร็ว ดูมันดูมัน บีบี้ออกมาสิ บีบี้ออกมานี่ บีบี้ บีบี้ บีบี้เร็วบีบี้บีบี้ ดูไอ้เจ้ามัน มันมานี่มามัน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 มาเร็ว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  มันครับ มันมา ปีนไปหยิบมาดิ
อืม
ไปหยิบมันกับไอคิวีมาสองตัวก่อน
ไม่
ไปหยิบให้หน่อย
ไม่ไม่อยากเข้ากล้อง
ลูบิกลูบิกมาลูบิกมา อันนี้เร็ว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 ดึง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  เข้ากรงก่อนเร็วพี่ใหญ่พี่ใหญ่เข้ากรงก่อนเร็ว โอ๊ยโอ๊ยพอก่อน